เข้าสู่ช่วง Property Focus ครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการศาลาแดงวัน กับคุณประยงยุทธ อิทธิรัตน์ชัย ผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโส ฝ่ายพัฒนาทรัพย์สินแนวสูง SC Asset ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณณัฐสิทธิ์ครับครับ
<laughs> คุณประยงยุทธครับ ตอนแรกเนี่ยตอนที่โครงการนี้ได้ที่ดินแปลงนี้มาเนี่ยเราได้ใส่แนวคิดอย่างไรในการพัฒนาที่ดินแปลงนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ
บ้างครับ
ครับก็ขอเล่าย้อนไปปีพ.ศ. 2556 ที่เราได้ที่ดินแปลงนี้มานะฮะคือที่ดินแปลงนี้ก็ถือว่าเป็นที่ดินที่อยู่ในทำเลที่ใจกลางเมืองนะฮะอยู่ซอยศาลาแดงซอย 1นะครับก็ฝ่ายการตลาดก็ได้ศึกษารายละเอียดแล้วก็ศึกษาความต้องการของลูกค้า
ครับ ครับ ครับ
เรามองเห็นกลุ่มของลูกค้าที่เป็นกลุ่ม young millionaire ก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยที่เขาประสบความสำเร็จ
ในเรื่องของ selling point นะฮะ
ครับ
โครงการได้เตรียมอะไรไว้บ้างฮะ
ครับ concept ของ architect เนี่ยเขาก็เหมือนกับเอาหินก้อนหนึ่งมา แล้วเขาก็ แบ่งหินเป็นชั้นๆแล้วก็ดึงหินออกไปนะฮะเราจะเห็น
อืม
mass ของตัวอาคารเนี่ย
ครับ
คือส่วนที่ดึงออกมันคือจะเป็นส่วนที่เป็นกระจกที่เป็นห้องพัก
อืมอืม
ส่วนที่คงอยู่ก็คือเป็นหินที่เป็นแนวนอนนะ concept ตัวอาคารก็เลยจะเป็นตัว horizontal line ขึ้นมาซึ่งจะแตกต่างกับอาคารอื่นๆรอบข้าง
อื มอืม ก็คือการเป็นแนวนอนเนี่ยก็ทำให้มีมุมมองที่กว้างขึ้นด้วย
ครับ ถูกต้องฮะมันก็จะไม่มีสิ่งที่บังสายตาในห้อง
นะฮะ สิ่งอำนวยความสะดวกนี่มีครบทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ
ครับสิ่งอำนวยความสะดวกมีทั้งสระว่ายน้ำมีฟิตเนสนะฮะมี Executive Lounge ที่อยู่ข้างบนนะฮะแล้วก็มี ห้องประชุมนะฮะแล้วก็มีซาวน่าฟิตเนสอันนี้มีครบนะฮะตามที่คอนืโด
อืม อ ม
super luxury ควรจะมี ครับก็ขอพาคุณณัฐสิทธิ์มาชมตัวโมเดลนะครับ
ครับอืมฮะ
ก็จะเห็นภาพรวมของโครงการนะครับ
ฮะ
อันนี้ของศาลาแดงวันเนี่ยเรามีความสูงทั้งหมดเนี่ยตัวอาคารเนี่ยก็คือ33ชั้น
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนของตัวพูลวิลล่าที่เห็นด้านล่างเนี่ย
อืม
เราจะ ขายเมื่อตึกแล้วเสร็จแล้วก็ในแง่ของในตัว architecture เนี่ยเราก็ใช้วัสดุที่จะเป็นอลูมิเนียม cladding ลายหินเพราะเนื่องจากถ้าเราใช้หินจริงธรรมชาติเนี่ยในระยะยาวเนี่ยมันจะไม่คงทน
เดี๋ยวมันจะล่อนลงมาด้วยนะฮะ
ถูกต้องฮะก็เลยจะเป็นอลูมิเนียม cladding ซึ่งสั่งพิมพ์ลายเป็นหินอ่อนโดยเฉพาะนะฮะ
<laughs> อืม เห็นมีจังหวะแรนดอมไม่เท่ากันด้วยใช่ไหมฮะอืม
ครับ ใช่ครับก็คืออันนี้เนื่องจาก architect เนี่ยเขาดีไซน์ว่าเพื่อให้มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะฮะของแต่ละตึกของตัวตึกมันเองและแต่ละชั้นเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ฮะฮะฮะ อ๋อฮะ
นะฮะแล้วก็ในแง่พอเราดีไซน์ฟินนอนที่มีความหนาความบางเนี่ยแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองด้วย
อืม
นะครับคือในแง่ของฟินนอนเนี่ยก็จะช่วยบังแดด
ครับ
นะครับที่จะกันแดดกันฝนก็จะช่วยในแง่ประหยัดพลังงานด้วย
ครับ อืม แล้วสีเขียวตรงนี้นี่เป็นอะไรฮะเป็น
ครับอันนี้ก็จะเป็นสวนส่วนกลางนะฮะถ้าดูในแง่นี้คือมันเกิดจาก
อ๋อ
setback line ของตัวอาคารนะฮะแต่เนื่องจากเรา
ครับ ฮะ
step ถอย setback แล้วเนี่ยเราก็เอาพื้นที่ตรงนี้ทำเป็นส่วนส่วนกลาง
อืม
ของตึกนะฮะก็คือสามารถออก
นั่งเล่นได้เอามาทำอะไรได้
ใช่ครับ แล้วก็ตัวอาคารเนี่ยคืออันนี้เรียนพอดีเดี๋ยวเราไม่เห็นแปลนข้างใน
ฮะ
จริงๆเนี่ยมันเป็น single load corridor ทั้งหมด
อ๋อโดยรอบเลยนะฮะ
หมายถึงใช่ครับในแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมี well อยู่ตรงกลาง ก็ corridor หน้าห้องเนี่ยจะไม่มีการที่เปิดประตูมาชนกัน
อืม ฮะ
จะเป็น single load corridor นะก็จะเพิ่มตรงนี้ให้เป็นตัว
อืม
luxury ของตัว unit แล้วก็มีความ Privacy ของแต่ละ unit ด้วย
คุณประยงยุทธครับอันนี้เป็นโมเดลส่วนเพนท์เฮาส์เหรอครับ
ครับ ครับผมก็จริงๆตรงนี้โมเดลมันแสดงถึงตัวสระว่ายน้ำที่เป็น facility ส่วนกลางที่อยู่ที่ชั้น 30นะฮะ
อืม ครับ
เราจะมีสระว่ายน้ำที่อยู่ด้านหน้าอาคารสามารถ take view สวนลุมได้
อืม
นะครับแล้วก็มีฟิตเนสนะฮะที่อยู่ชั้นเดียวกัน
ฮะฮะฮะ
นะครับส่วนชั้น 31 เราก็จะเป็นห้องประชุมนะครับแล้วก็เป็นเลาที่สำหรับ
สองชั้นเลย
2 ชั้นเลยที่เป็น
อืม
facility ส่วนกลาง แล้วก็ส่วนชั้นที่32 กับ 33 เนี่ยเราจะเป็น penthouse duplex จุดที่เป็นจุดขายเนี่ยเนื่องจากเป็น unit ชั้นบนสุด
อืมฮึ
แล้วก็ unit นี้เนี่ยก็จะมีจากุซซี่ส่วนตัว
อ๋อฮะ
นะฮะแล้วเขาสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนกลางได้ด้วยนะฮะในแง่ของ Privacy ก็ไม่รบกวนเพราะว่าเรามีส่วนกลางตัวนี้สูงถึง 2 ชั้น
อ๋อฮะฮะฮะ
นะครับก็อันนี้จะเป็นจุดขายของ Penthouse Duplex ของเรานะที่อยู่ชั้นบนสุดสามารถ
อืม
take view สวนลุมได้ 180 องศาเลย
อืม
นะครับ ครับ แล้วก็เล่าอีกนิดนึงก็แล้วกันนะฮะอันนี้ขออธิบาย
โอเค ครับ เชิญเลยฮะ
คือด้านบนเนี่ยเราจะเป็น <coughs> ตัวทางหนีไฟทางอากาศแต่ทาง architect เนี่ยเขาดีไซน์เป็นกระจกลายหิน เพราะว่ากลางคืนเราจะเปิดให้มันเรืองแสงขึ้นมา
โอเค
นะเพื่อจะเป็นไฮไลท์ที่มองระยะไกลในเวลากลางคืนได้
ได้ได้สวยฮะสวยฮะ
ครับ ครับผม
พูดอย่างนี้แล้วดูอย่างนี้แล้วผมอยากเห็นส่วนห้องพักจังเลยครับ
ได้ครับ
เราไปดูกันเลยไหมฮะ
ยินดีครับเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับไปพาไปชมนะครับ
โอเคครับ ครับขอบคุณครับ โอ้ห้องสวยจังเลยครับเนี่ย
ครับ ครับก็จะพาชม 2 ห้องนอนนะฮะคุณณัฐสิทธิ์อันนี้จะเป็น
ครับ
2 ห้องนอนพื้นที่ประมาณ 116 ตารางเมตรนะฮะเนี่ยเข้ามาเราจะรู้สึกว่าห้องนี้กว้างแล้วก็โล่ง
อืม กว้างและใหญ่และสูงมากนะฮะ
ครับเพราะว่าฝ้าเพดานเราสูงถึง 3 เมตรเลย
ครับ
นะในส่วนของ living room กับ dining room และความกว้างห้องตรงนี้7เมตร 80นะฮะก็เปิดมุมกว้างแล้วก็หน้าต่างเราเนี่ยสูงตั้งแต่พื้นจดฝ้าเลย
อืม โอ้โห ใช่ฮะ
นะครับก็เดี๋ยวพามาดูตรงระเบียงกันนะฮะตัวกระจกเนี่ยเราเป็นกระจกเปลือยไม่มีเฟรมเพื่อจะให้มองเห็นวิวได้ ครับก็พามาชมส่วน pantry ครัวนะฮะ
ครับ
ก็คืออันนี้ก็สามีก็ดีไซน์ให้ออกแบบเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงเลยก็เหมาะสมสำหรับคนที่
อืม
ตั้งใจจะทำอาหารทานเอง หรือแม่บ้านที่ทำอาหารทานเองกันอยู่แล้วนะฮะเรามีตั้งแต่ตัวตู้เย็น
ฮะ
built-in นะฮะ
โอ้โหเนียบมากเลยนะครับดูไม่ออกเลยนะครับ
ซึ่งมี ทั้งสองให้สองตู้เลยนะฮะซึ่งมองไม่ออก
อ๋อฮะฮะ
ซึ่งซ่อนอยู่ข้างใน แล้วก็เรามีทั้งเตาอบกับไมโครเวฟนะครับ
ครับ
แล้วก็ sink เราให้ถึง 2 หลุม
อ่า
นะฮะซึ่งสามารถล้างจานได้นะฮะส่วนเตาเนี่ยเราจะเป็นเตาสี่หัวนะครับพร้อมที่ดูดอากาศ
ฮะ ฮะ
ซึ่งจะดูดอากาศไประบายภายนอกที่ระเบียงเลย นะฮะก็จะลดไม่มีประเด็นเรื่องปัญหาเรื่องควันในห้องได้
อืม ครับ
นะครับส่วน top เนี่ยก็จะเป็นหิน compressed stone นะฮะซึ่งเป็นสั่งพิเศษมา
ฮะ
ขนาดไซส์ก็คือจะเป็นไซส์ยาวแผ่นเดียวของด้านนี้นะครับครับ
แล้วนี่ตู้อะไรครับเนี่ย
ครับก็อันนี้ก็เป็นตู้ที่เราดีไซน์ปิดบังไอตัวเครื่องซักผ้าอบผ้า
อ๋อเหรอฮะ
นะฮะเพิ่งสามีเขาดีไซน์มองไม่ออกเลยนะฮะ
มองไม่ออกเลยครับนึกว่าเป็นตู้เสื้อผ้า
ครับเพราะว่าถ้าเปิดดูเนี่ยก็คือเป็นตำแหน่งที่ตั้งของเครื่องซักผ้ากับตู้อบผ้าที่อยู่ข้างใน
อ๋อ
นะครับ ครับก็เดี๋ยวพาชม Master Bedroom นะฮะอันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะฮะของส่วน 2 ห้องนอน
ครับ อืม ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับเนี่ย
ครับก็ space ห้องนอนเนี่ยกว้างเพราะว่าสามารถอยู่อาศัยแล้วก็เวลานอนดูทีวีเนี่ยมีระยะดูที่ไกลพอนะครับส่วนตัวหน้าต่างเนี่ยจะเป็น
อืม
bay window กว้างนะเพื่อจะให้เห็นมุมทั้งสวนลุมแล้วก็ทั้ง city view ด้วย ก็ส่วนของฝ้าเพดานเนี่ยสูง 3 เมตร แล้วก็จะเห็นกิวแอร์ที่ทางผู้ออกแบบก็ดีไซน์ซ่อนไปกับฝ้าเลย
ฮะ
แล้วก็ดูเรียบร้อยเป็นผืนเดียวกันนะฮะ
อืมดูเป็นเส้นเดียวกันเป๊ะเลยนะฮะ
ใช่ครับนี่เป็นรายละเอียดที่อย่างที่เรียนบอกว่ามันเป็น detail oriented เลย ทุกจุดเนี่ยทางผู้ออกแบบเขา
อืม
concern หมด
อื
นะครับครับ
ม
ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำใน Master Bedroom
โอ้โหกว้างใหญ่มากจริงๆนะฮะเนี่ย
ใช่ครับอันนี้เป็นพิเศษนะฮะ เรามีแค่ 4 unit ที่เป็นห้องน้ำที่จะมีbathtub
อืม
ที่อยู่ติดกับริมหน้าต่างเป็น cantilever ไป
อืมฮึ
คือสามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้ 180 องศาเลย
อืม
นะครับ แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำแล้วก็มี shower
ครับ โอเค
ส่วนสุขภัณฑ์เนี่ยจะเป็น wall hung ก็คือข้างล่างลอยจากพื้นสามารถทำความสะอาดได้และเป็น washlet ด้วย ก็คือเป็นอัตโนมัตินะฮะ
อืม
อันนี้เราให้กับลูกค้าเลยนะส่วนอ่างล้างหน้าเนี่ยเราก็จะเตรียมไว้ถึง
อืม ฮะ
2 อ่างนะฮะจะเป็น his and her อันนี้จะเป็นห้องนอนที่2นะฮะของ two bedroom นะฮะจะเห็นว่าความกว้างเนี่ยสามารถอยู่ได้จริงนะฮะมันระยะกระชั้นเนี่ยไม่มี
อ๋อ กว้างใหญ่มากเลยครับเนี่ยสูงมาก
ใช่ครับเพราะฝ้าเพดานก็สูง 3 เมตรเหมือนกัน แล้วก็ที่อยากนำเสนอก็คืออย่างที่เรียนว่าภายนอกเนี่ยเราเป็นในตัว
เห็นมีหน้าต่างดีไซน์แปลกมาก
Architect ที่เป็นฟินนอน แต่ตัวที่เป็น bay window ที่เป็นกระจกเนี่ยคือทางสถาปนิกผู้ออกแบบเขาดีไซน์ให้
มีลูกเล่นหน่อย
มีลูกเล่นก็คือเหมือนกับดันตัวกระจกออกไป
อืม
ในระยะความยาวของหน้าต่างจะกว้างขึ้น และสามารถ
อืม
take view ได้กว้างขึ้น
คุณประยงยุทธครับผมเห็นในห้องสวยงามมากเลยครับเนี่ย
ครับ ครับ
ฮะก็จริงๆแล้วอยากจะรู้ว่าโครงการในคลาสนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ของ SC Asset ยังจะมีอีกไหมในอนาคตครับเนี่ย
ครับ ครับก็โครงการศาลาแดงวันเนี่ยถือว่าเป็น Limited Collection ของเรา
ฮะ
ก็คือพัฒนาเป็นพิเศษนะฮะสำหรับโครงการที่เป็น Super Luxury ของเราคือในอนาคตเนี่ยเราก็ขึ้นอยู่กับตัวที่ดินเราก็จะพัฒนาในแต่ละโครงการเพื่อให้เป็นพิเศษถ้าในกรณีที่เป็น
อืม
Super Luxury
อืม
นะครับ ก็อาจจะมีอีก 2-3 โครงการที่ตามมาแต่ว่าในแต่ละโครงการก็จะดีไซน์เฉพาะเจาะจงคือไม่ได้เหมือนกันในแต่ละโครงการ
โอเคฮะฮะ
นะครับ ซึ่งเป็นตัว Product ที่เราเป็น Product High End ของเราเลยนะครับ
แล้วโครงการนี้ตอนนี้ขายไปเป็นยังไงบ้างแล้วครับ
ก็เราเปิดขายเนี่ยคือในแง่ของนโยบายเราไม่ได้เปิดพร้อมขายพร้อมกันหมดทั้งตึก
อือฮึ
นะฮะตอนนี้เราเปิดขายอยู่ประมาณสัก 70% และยอดขายเนี่ยก็ได้ประมาณสัก 70% ของที่เปิดขายนะครับก็ถือว่าไปได้ด้วยดีเพราะว่าเนื่องจากอย่างที่เรียนว่าเราตั้งใจที่ให้ตึกเสร็จมันจะมีมูลค่าขึ้นไปในแต่ละปี
อืม อืมอืม โอเค
และในช่วงท้ายเราจะเปิดขายอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วถ้าผู้ที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชม
ครับ
หรือว่าอยากจะซื้อคอนโดติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับก็ติดต่อที่นี่ได้เลยนะฮะ sales gallery ที่นี่
ครับ
นะฮะหรือติดต่อที่ 1749 ได้
คุณประยงยุทธครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ